สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อประชาชน รายการที่จัดทำขึ้นมาเพื่อนำเสนอเรื่องราวการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีบทบาทอย่างไร เราก็จะได้เห็นแล้วก็ติดตามกันนะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน เพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นหน่วยงานใหญ่แล้วก็ตรงไหนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย เขาเข้าไปช่วยนั้นก็แสดงว่าท้องถิ่นเนี่ยไม่ไหวแล้วหรือว่าไม่มีงบประมาณเขาก็จะเข้าไปช่วยเช่น อำเภอนี้ตำบลนี้ นะครับทางสจ.รายงานมาว่า ไม่มีงบประมาณในการที่จะทำถนนไม่มีการงบประมาณในการที่ทำนั่นทำนี่อบจ.ก็จะไปพิจารณาแล้วก็ดูว่ามันสามารถทำได้ก็จะมีงบประมาณไปให้นะหลายโครงการครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะในช่วงของท่านนายกสมทรงบรรเจริญวรกุลเนี่ยก็ทำงานนะครับแล้วก็มีสิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆมากมาย วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมหนึ่งครับที่น่าสนใจทีเดียวแล้วก็ผมก็ติดตามโครงการนี้มานานพอสมควรแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่า ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาได้จัดโครงการขึ้นนะครับเป็น โครงการ มอบคุรุภัณฑ์กระดานอัจฉริยะ และคุรุภัณฑ์ระบบ นะครับห้องเรียนปัญญาประดิษฐ์นะเป็นยังไงนะครับก็คือว่าต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า ใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย นะครับทางวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาได้จัดให้มีนะครับการ มอบนะมอบกระดานอัจฉริยะ นะครับขึ้น นะครับโดยมีคุณอดิศักดิ์พันเจริญวรกุลเนี่ยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผู้แทน ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสมทรงพันเจริญวรกุล นะครับก็ไปเป็นประธานครับในพิธีรับมอบครุภัณฑ์กระดานอัจฉริยะ นะครับและก็ครุภัณฑ์ระบบห้องเรียนปัญญาประดิษฐ์ นะครับต้องบอกนะครับว่างานนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยอะครับคุณผู้ชมมีนายยศพลเวนุโกเศษเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีคุณเครือวันนะครับนพวงศ์นะครับณอยุธยาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ยังมีนายมงคลเฟื่องขจร ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเป็นสักขีพยาน นะครับ ซึ่งการพิธีมอบเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ คุณเครือวันเนี่ยซึ่งท่านเป็น ที่ปรึกษา นะครับ คุณเครือวันเนี่ยเป็นเลขานุการท่านนายกขออภัย ท่านก็ได้ขึ้น พูดถึง นะครับเป้าหมายนโยบายหลักของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งต้องบอกเลยว่ามียุทธศาสตร์8ด้าน นะ เป็น เรื่องของยุทธศาสตร์8ด้านเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ ความสุขพื้นฐานเนี่ยถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาอะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องของการศึกษา นะครับในยุทธศาสตร์เนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยท่านมีเป้าหมายครับที่หยิบเรื่องนี้มาเล่นเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคที่เดียวนะครับ คือเขาไปสนับสนุนตั้งแต่โรงเรียนระดับอนุบาลเลยอะ ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ประถมไล่ขึ้นมาจนถึงระดับอุดมศึกษา ก็ไปทำ MOU ไว้หลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัย เรื่องของวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียน นะครับรวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆด้วยที่มีโรงเรียนในสังกัดเนี่ยคือถ้าตรงไหนไม่ไหวหรือว่างบประมาณไม่พอเนี่ย ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะบอกว่าต้องเข้าไปดูแลเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านเนี่ยมองว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องใหญ่ ประเทศชาติเนี่ยมันจะสามารถเติบโตได้เนี่ยมันต้องมี เรื่องของการศึกษาเด็กจะต้องได้รับการศึกษาแล้วก็ต้องได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยคุณเครือวันเนี่ยนะบอกมาเลยนะครับว่า ท่านนายกเนี่ยเล็งเห็นการศึกษาคือพื้นฐานและก็ปัจจัยสำคัญที่สร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ สู่อนาคต โดยได้ให้การสนับสนุนงบประมาณนะฮะในการจัดซื้อครุภัณฑ์ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อการเรียนการสอนส่วนใหญ่ด้วย นะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือแบบ นี่คือเจตนาเลยล่ะนะท่านมองเรื่องนี้เลยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมก็มีโอกาสนะครับ ได้ไปพูดคุยกับหลายหลายท่านโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอดิศักดิ์พันเจริญวรกุลซึ่งท่านมาเป็นประธานก็มีโอกาสพูดคุย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานนี้พร้อมๆกันแล้วก็ไปฟังผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับว่า กิจกรรมที่เกิดขึ้นโครงการที่เกิดขึ้นมันดียังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ครับทางอบจ.ก็มีความตั้งใจนะครับโดยท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับที่จะร่วมมือกับสถานศึกษาทุกๆแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของลูกหลานของเรานะครับโดย ตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับไปจนถึงระดับปวช ปวส นะครับที่มีอยู่ในจังหวัดนะครับแม้กระทั่งระดับมหาวิทยาลัยเองก็ตามนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีโอกาสได้ร่วม มือนะครับทำงานกับสถานที่ศึกษาต่างๆนะครับโดย ไม่ได้ติดประเด็นหรือติดปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญคือผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆเหล่านั้นนะครับจะเป็น บุคคลสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้โครงการต่างๆประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนำไปสู่ลูกหลานของเราครับครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้จะ อดพูดถึงไม่ได้ก็คือระบบ AI นะครับซึ่งวันนี้เห็นได้ชัดว่า โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่อบจ.สนับสนุนห้องเรียนอัจฉริยะหรือห้องเรียน AI นะครับให้กับ วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นโครงการนำร่องนะครับและ เราเชื่อว่า AI นั้นจะเป็น สิ่ง เทคโนโลยีที่จะมีประโยชน์นะครับและจะถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอนาคตนะครับซึ่ง ต่อไปเราก็คงจะขยายผลของโครงการนี้นะครับให้เกิดประโยชน์กับลูกหลานของเราต่อไปครับครับก็อยากจะฝาก พี่น้องประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับว่า ทางเรานะครับทางอบจ.ก็มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาจังหวัดของเรานะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ดีที่สุดนะครับแต่ ถ้าท่าน มีข้อเสนอแนะนะครับหรือมีความคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับอบจ.ในเชิงสร้างสรรค์นะครับเรายินดีที่จะรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆเหล่านั้นนะครับและ สิ่งที่เราทำมานะครับก็มีทั้งโครงการ หลากหลายรูปแบบนะครับก็พยายามที่จะ สื่อสารแล้วก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบรับรู้ถึงโครงการต่างๆที่อบจ.ได้ทำนะครับก็ ฝากนะครับทางอบจ.ไว้เป็นหน่วยงานหนึ่ง นะครับ ในดวงใจของท่านนะครับมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งใดที่คิดว่าทางอบจ.จะ ทำให้ท่านได้นะครับทางอบจ.ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
นโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โดยท่านนายกสมทรงพันเจริญบริกุล ท่านให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นลำดับแรก และด้วยเจตนารมณ์และนโยบายของท่านที่กำหนดว่า จะให้อยุธยาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ เพราะฉะนั้น ท่านจึง ให้ข้อเสนอแนะว่าการที่จะให้อยุธยาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ได้นั้นเนี่ยต้อง ขึ้นอยู่กับ หน่วยงานการศึกษาทุกหน่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วิทยาลัยมหาวิทยาลัย เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามัธยมศึกษา ด้วยเจตนารมณ์อันนี้ท่านนายก ได้ตระหนักว่าการที่จะให้อยุธยาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ได้นั้น เราจะต้อง ช่วยกันในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ก็ช่วยในเรื่อง สื่อของ สื่อการศึกษา ทุกเรื่องตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่มีหน่วยงานการศึกษาใดเลยที่จะ ไม่ได้รับการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอน ให้กับครูเพื่อที่จะนำไปใช้กับนักเรียน เพราะท่านตระหนักว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ และท่านเห็นว่า ครูนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นผู้ที่ จะถ่ายทอดความรู้ ทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ ให้กับนักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะให้เขา ได้ เป็นคนดีเป็นคนเก่ง และมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ท่านพูดเสมอว่าครูนั้นเปรียบเสมือนนักรบ นักรบถ้าไม่มีอาวุธ ถึงจะเก่งอย่างไร ถึงจะรู้ตำราพิชัยสงคราม มีวิทยายุทธอย่างไรก็ตาม แต่ถ้า ไม่มีอาวุธ ก็ไม่สามารถที่จะไปสู้รบกับ ความไม่รู้ของเด็กได้ เพราะฉะนั้น ท่านจึงให้อาวุธ กับคุณครู ซึ่งเป็นนักรบ อาวุธนั่นก็คือสื่อการเรียนการสอน ในส่วนของวิทยาลัยอาชีวะทุก วิทยาลัยที่สังกัดรัฐบาลก็ได้รับ การสนับสนุนในทุกเรื่อง โดย ในภารกิจนี้ท่านได้ทำเต็มที่ตามที่ร้องขอ แล้วก็ตามที่วิทยาลัยได้เสนอโครงการมา ในแต่ละปีเป็นเงินจำนวนหลายล้านมาก แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะ ไม่ให้ งบประมาณนั้น ไป ตกหล่นหรือ ไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ เราก็จะ ให้รายงานผล ทุกหน่วยงานการศึกษาที่ได้รับ งบประมาณได้รับการอุดหนุนได้รับเงินอุดหนุน นะคะซึ่งบางครั้งเราก็ ให้เงินให้ทางหน่วยงานการศึกษานั้นๆไปจัดทำเอง บางเรื่อง เราก็ ดำเนินการเองแต่ทั้งหมดนั้นเราจะต้องมีการรายงานผล แล้วก็แจ้งให้กับ ประชาชนทราบผู้ที่เกี่ยวข้องทราบนะคะเพื่อจะแสดงให้เห็นว่า ท่านนายกสมทรงนั้นดูแล ประชาชน ในทุกๆด้านตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งในแต่ละหน่วยงานก็มีหน้าที่ที่จะนำนโยบายของท่านนั้นไปสู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ด้วยความที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นอยู่ภายใต้ การบังคับบัญชาของท่านนายกสมทรง และเนื่องจากอุปนิสัยและ ความมุ่งมั่นของท่านนายกสมทรงก็ทำให้ ข้าราชการลูกจ้าง ที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ได้ทำงานเพื่อประชาชนเช่นเดียวกับท่านค่ะ
สำหรับการพิจารณาการสนับสนุนงบประมาณนะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ใช้เป็นหลักหรือแนวทางนะคะในการที่เราจะพิจารณาว่าจะมอบหรือสนับสนุนงบประมาณในเรื่องใดให้กับหน่วยงานใดนะคะในส่วนนี้นะคะเบื้องต้นนะคะก็จะดูในเรื่องของอำนาจหน้าที่เป็นหลักนะคะประกอบกับนโยบายของท่านผู้บริหารนะคะเมื่อนโยบายท่านผู้บริหารนะคะต้องการจะสนับสนุนนะคะในเรื่องของการศึกษาสิ่งที่ทางกองการศึกษานะคะซึ่งมีหน้าที่ในเรื่องของการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องนำนโยบายที่ท่านผู้บริหารต้องการเนี่ยมาวิเคราะห์นะคะว่าเราจะนำนโยบายของท่านเนี่ยไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เห็น รูปธรรมได้อย่างไรนะคะ อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่เราได้พิจารณาแล้วนะคะว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วมีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะการบริหารจัดการศึกษาในยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นยุคที่ต้องใช้เทคโนโลยีนะคะเข้ามาเป็นเครื่องมือในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะคะ วิทยาลัยเทคนิคหรือวิทยาลัยการอาชีวะในระดับต่างๆนะคะ ในสังกัด สถาบันอาชีวะภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญนะคะที่จะพัฒนาหรือสร้างบุคลากรนะคะที่จะนำไปสู่ตลาดแรงงานนะคะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดอยุธยานะคะพัฒนาแล้วก็มีความก้าวหน้า ดังนั้นนะคะ สถาบันที่เป็นสถาบันอาชีวศึกษานะคะจึงเป็นเป้าหมายหลักนะคะ สถาบันหนึ่งนะคะที่ท่านผู้บริหารให้ความสำคัญนะคะสำหรับสื่อที่เราเน้นนะคะก็จะเป็น เครื่องมือนะคะที่เราคิดว่าจะตอบโจทย์กับความต้องการในการจัดการเรียนรู้นะคะของครู แล้วก็สนองความต้องการของนักเรียนในระดับอาชีวะนะคะที่ปัจจุบันนะคะ เรา ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีนะคะในการสืบหาค้นคว้าความรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะคะ แล้วนอกจากนะคะที่เราจะสนับสนุนงบประมาณแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นกิจกรรมสำคัญนะคะเมื่อเรามีการสนับสนุนงบประมาณโครงการใดก็ตามเนี่ยคือการติดตามและประเมินผลโครงการนั้นๆนะคะซึ่งการติดตามประเมินผลเนี่ยถือเป็นกลไกสำคัญค่ะในการวัดและประเมินประสิทธิภาพนะคะของการ ดำเนินการโครงการนะคะนั้นๆนะคะโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่เราเน้นการสนับสนุนงบประมาณลงไปเพื่อให้หน่วยงานที่ได้รับงบประมาณเงินอุดหนุนเนี่ยไปจัดหาสื่อหรือเครื่องมือนะคะที่ทางสถาบันการศึกษานั้นต้องการนะคะการติดตามของเรานะคะก็จะเป็นการติดตามที่มี2ลักษณะด้วยกันนะคะ1คือติดตามหลังจากหน่วยงานที่ได้รับเงินอุดหนุนนะคะนำเงินนั้นไปใช้แล้วรายงานผลการใช้จ่ายเงินนะคะกลับมายังอบจ.นะคะอีกกระบวนการหนึ่งก็คือการลงไปนะคะติดตามยังสถาบันนะคะที่หรือหน่วยงานที่ได้รับเงินอุดหนุนนะคะว่าได้นำ งบประมาณที่เราอุดหนุนไปนะคะให้ได้ใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่นะคะแล้วก็ตอบกับความต้องการนะคะหรือทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะกับผู้รับบริการอย่างไรบ้างนะคะซึ่งสำหรับการสนับสนุนนะคะสื่อที่เป็นกระดานอัจฉริยะหรือห้องเรียนปัญญาประดิษฐ์นะคะในครั้งนี้นะคะก็นับว่าได้รับการตอบรับนะคะจากผู้รับบริการนะคะก็คือนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าสามารถทำให้เด็กเนี่ย สร้างสรรค์นะคะในเรื่องความคิดนะคะและสามารถสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนนะคะทั้งด้วยตนเองนะคะรวมทั้งเป็นเครื่องมือหลักนะคะให้คุณครูนะคะได้ นำนักเรียนนะคะ เข้าไปสู่การเรียนรู้นะคะได้กว้างขึ้นนะคะในระดับสากลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.ภราดาวงศ์สมบัตินะคะ ครูเชี่ยวชาญวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยานะคะ เรา จะพูดถึงโครงการกระดาน Interactive Board หรือกระดานอัจฉริยะนะคะ แล้วห้อง AI ประดิษฐ์นะคะ โครงการนี้นะคะ เราได้รับความเมตตากรุณาอนุเคราะห์จาก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรือว่าท่านนายกสมทรงนะคะ ท่านมอบให้วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ย เป็นโครงการที่ต่อเนื่องนะคะ เป็นมา3 ปีแล้วนะคะที่ท่านมอบให้ เพราะว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยทางด้าน อาชีวะ แต่เรายังขาดอุปกรณ์ในการจัดเรียนการสอนที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งกระดานอัจฉริยะตัวนี้นะคะ สามารถที่จะ ช่วยให้เรา ย่อโลกาภิวัตน์ในมือนะคะ หรือเทคโนโลยีเนี่ยมาอยู่ไว้ตรงนี้นะคะ ลูกของเราคือลูกศิษย์นักเรียนอาชีวะเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะนี้สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็สามารถที่จะสร้างโปรแกรมไฟล์ต่างๆ ได้แบบเป็น3มิติ แล้วพร้อมขณะเดียวกันเนี่ย เป็นในทุกๆวิชาไม่ว่าจะเป็นทางช่างหรือทางสามัญสามารถเรียนรู้จากกระดานนี้ได้ โดยเราเนี่ยสร้างข้อมูลสร้างโปรแกรมอะไรต่างๆ อันนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ กระดานนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากนะคะ เราได้มา3 ปีนะคะ ท่านก็ให้ความเมตตากรุณากับเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้ถามว่าพอไหมไม่พอนะคะ เพราะว่าเด็กของเราที่นี่มีไม่ต่ำกว่า 3,800 คนนะคะ เราเป็นวิชาทางช่าง เวลาเรียนช่างนะคะ ยกตัวอย่างเลย อย่างเช่นเขียนแบบเนี่ยนะคะ เราสามารถเขียนแบบให้เด็กเห็นบนกระดานได้เป็นแบบ3มิติเลยนะคะ ตรงนี้เส้นมุมนี้จะไปตรงไหน หรือว่ามุมนี้จะไปประกอบอะไรแล้วออกมาเป็นเครื่องจักรได้ทำได้นะคะ วันนี้เราเนี่ยอยากได้กระดานอัจฉริยะเพิ่มไหมอยากได้เพิ่มนะคะ พร้อมกับห้องเรียน AI ประดิษฐ์นะคะ ห้องเรียน AI ประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงเกี่ยวกับ เทคโนโลยีของ Internet of Things ได้ต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากจะฝากคุณสมฤทธิ์นะคะ แล้วก็ฝากทาง ขออนุญาตนะคะ คุณยายสมทรง เด็กๆที่เทคนิควิทยาจะเรียกคุณยายสมทรง แล้วก็คุณยายเครือวันนะคะ แล้วก็ทางท่านอบจนะคะ ทางคณะกรรมการทุกท่าน ถ้ายังไงก็ฝากวิทยาลัยเทคนิคนครศรีอยุธยา ในขณะเดียวกันนั้น โครงการนี้นะคะ ท่านนายกสมทรงนะคะ หรือว่าคุณยายสมทรงเนี่ยค่ะ ไม่ได้ให้เฉพาะเทคนิควิทยาที่เดียวนะคะ แต่ท่านมอบให้กับ วิทยาลัยในสังกัดอาชีวศึกษา ทั่วทั้งจังหวัดอยุธยาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน AI ประดิษฐ์ ห้องเรียนอัจฉริยะ หรือว่าเป็นกระดาน Interactive Board นะคะ เราถามว่าอยากได้อีกไหม อยากได้อีกไหมน้อง ค่ะ เราขอเป็นตัวแทนของคณะครูนักเรียนนักศึกษานะคะ เราขอความกรุณานะคะ เพราะว่าเหมือนติดอาวุธทางปัญญาให้กับครูผู้สอนแล้วก็นักเรียนด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อรรถพลสุขีวุฒินะครับ ก็จะมาเรื่องประโยชน์ของการใช้จอ Interactive Board นะครับจอ Interactive Board เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ในงานแผนกของช่างเขียนแบบได้ดีไหมได้ดี เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงกับแบบได้ Interactive Board เนี่ยคุณสามารถเอาแบบ3มิติ และเอาแบบทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเขียนได้ปุ๊บแล้วคุณสามารถที่จะเขียนบนหน้าจอได้เหมือน touch screen และที่สำคัญที่สุดคุณสามารถ save แล้วสามารถส่งอินเทอร์เน็ตไปได้บนคลาวด์ได้ โดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยจะมันมีระบบ Wi-Fi ต่างๆ ที่เชื่อมโยง ฉะนั้นเวลาเราเชื่อมโยงเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปที่โทรศัพท์มือถือได้หรือแท็บเล็ตหรือแม้แต่โน้ตบุ๊กได้ขอให้มีบลูทูธในการรับส่ง ซึ่งตัวนี้เป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ในการเรียนการสอนของเรานะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะดาวน์โหลดจากแบบได้ หรือจะเอาแบบจากต่างประเทศหรือในอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่จะมาศึกษาได้ทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ ฉะนั้นเนี่ยจอตัวนี้มันเป็นจออัจฉริยะจริงๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถเชื่อมโยงในระบบเครือข่ายได้เพราะมีการเชื่อมโยงทั้งอินเทอร์เน็ต save ไฟล์ต่างๆ ไปในรูปของแบบต่างๆ ทั้งชิ้นงานแล้วก็ไฟล์ต่างๆ ในการส่งถ้าเป็นมัลติมีเดีย หรือแม้แต่ตัวมันเองเนี่ยสามารถเป็นวิดีโอได้บันทึกได้ สามารถที่จะเก็บไฟล์เก็บหนังสือ หรือแม้แต่เก็บแบบงานลงไปในจอนี่พร้อมทั้งส่งออกไปข้างนอกได้ เราก็ไปเชื่อมโยงกับ network ของเด็กที่สามารถเรียนได้ ตรงนี้เป็นประโยชน์นี่คือกระดาษอัจฉริยะ และที่สำคัญที่สุดบางครั้งเนี่ยมันจะมีแอปของมัน ในการวาดรูปในการดึงภาพต่างๆ เอามาใช้ร่วมงานได้ ซึ่งอยู่กับว่าจริงๆ เราสามารถเชื่อมโยงไปที่เครือข่ายของการศึกษามหาลัยต่างๆ ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นถึงบอกว่าจอตัวนี้เป็นประโยชน์สำหรับเรามากนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยมีเยอะ ซึ่งเราก็อยากได้มาใช้ในการเรียนการสอน เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้แบบแทนกระดานตัวนี้ที่จะไม่ใช่แค่เป็นแค่ PowerPoint ธรรมดาอย่างเดียว มันสามารถที่จะ Interactive คือส่งถ่ายกับสื่อสารกับเด็กได้ นะครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับการศึกษาจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ก็คือ เรื่องราว นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชน นะครับ ในรายการที่นี่อยุธยา เราจะพบกันเป็นประจำนะครับ สัปดาห์ละ3 วัน 4 วันนะครับ ถ้าเรามีเวลาแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเราก็จะนำเสนอนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราไปทำเรื่องอะไรก็แจ้งมาได้ที่ ATV นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ